สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ที่สี่แยก วัดป่าแพ่งนะครับ สี่แยกวัดป่าแพ่งนี้นะครับ ก็เป็นวัดนะครับที่อยู่ในฟากฝั่งของทิศตะวันออก ในแจ่งนะครับ หรือว่าในสี่มุมเมืองของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่เป็นรอบนอกนะครับ วัดตรงนี้นะครับ ก็ที่นี่ก็จะ เป็น สถานที่นะครับ ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น ร้านค้านะครับ แล้วก็เป็นสถานที่แบบชุมชนนะครับ ก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยนะครับ ที่สามารถแยกออกไปทางฝั่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นซอยเล็กๆ เรียกว่าตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนหนึ่งนะครับ เป็นชุมชนใหม่นะครับ เมื่อก่อนก็เป็นอาจจะเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ก็ ในส่วนของตลาดคำเที่ยงนะครับ ก็ได้เปิดเช่าพื้นที่นะครับ ให้ขายต้นไม้นะครับ ถ้านะครับ ในซอยเล็กๆนี้นะครับ ก็จะไปทะลุที่ หมู่บ้านนะครับ หรือว่าชุมชนวังสิงห์คำนะครับ ซึ่ง ย่านวังสิงห์คำก็ติดริมน้ำปิงเช่นกันนะครับ ก็จะมีเหตุการณ์น้ำท่วมได้เกิดขึ้นได้นะครับ นี่คือประตูทางเข้าในด้านหลังในส่วนของตลาดนะครับ ต้นไม้คำเที่ยงนะครับ ซึ่งโอเคยทำคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นคลิปที่โอ๊ตเข้ามาจากทางด้านข้างนะครับ จะมีอยู่ประมาณ3ประตูนะครับ ด้านข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ซึ่ง ร้านต้นไม้นะครับ ก็จะมีต้นไม้หลายๆพันนะครับ ก็จะขายเป็นโซนๆนะครับ โอ้ บอนด่างนะครับ Birds วันนี้นะครับโอ๊ตก็มาซื้ออย่างเดียวเช่นกันนะครับ ตั้งใจจะมาซื้อแค่หินนะครับ หินโอ๊ตจะเอาไปใส่ หินเล็กๆก็เล็กๆนะครับ จะเอาไปใส่ ด้านหน้าของต้นกระบองเพชรนะครับ ให้หน้าดินนะครับเวลารดน้ำต้นไม้หรือว่ากระบองเพชรจะได้ไม่น้ำจะได้ไม่ กระชอกออกมานะครับ ก็จะมีหลายร้านมากนะครับ ก็จะถือว่าเป็นตลาดที่ ใหญ่นะครับ แล้วก็สะดวกสบายในการจอดรถ แล้วก็หาซื้อต้นไม้ได้อย่างจุใจเลยนะครับ เพราะมีต้นไม้หลายพันนะครับ ไม้ พืชนะครับเป็น แนวแบบว่าตระกูลบอนตระกูลต้นไม้ยืนต้นนะครับ แล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวด้วยนะครับ ส่วนร้านนี้นะครับก็จะเป็นกระบองเพชรที่ใหญ่ที่สุดนะย่านนี้นะครับ ก็จะมีกระบองเพชรที่ทรงแปลกประหลาดด้วยนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีแบบหลัก หลายหลักหมื่นก็มีนะครับ คือเป็นกระบองเพชรที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะครับ ก็จะมีหลายร้าน ว้าวพวงครามออกดอกในฤดูกาลนี้ดูนี่ นะครับ ที่หน้าบ้านโอ๊ตนะครับ ก็กำลัง นะครับทำซุ้มพวงครามอยู่นะครับ วันนั้นนะครับที่โอ๊ตซื้อก็สูงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ ซื้อเป็นหนึ่งคู่นะครับ ก็เริ่มโตแล้วก็เริ่มเป็นเถาวัลย์เลื้อยแล้วนะครับ กล้วยไม้บอนไซร้านนี้เป็นบอนไซที่น่ารักมากเลยนะครับ สามารถซื้อเป็นของขวัญให้กับ เพื่อนๆของเราได้นะครับ ก็จะมีไม้แขวนไม้สำหรับ ที่ร่มนะครับ หรือว่าไม้เป็นกลางแจ้งก็มีนะครับ กระบองเพชร นะครับ แล้วก็จะมีร้านที่ขายอุปกรณ์ ในส่วนของกระถางดินนะครับ ต่างๆนะครับ ร้านหินจริงๆแล้วก็มีหลายร้านนะครับ แต่ก็จะมีร้านประจำนะครับ มีร้านนี้นะครับโอ๊ตเคยเข้าไปถามในส่วนของ ตัว นี้นะคะเป็น แจกันยักษ์นะครับ ที่เป็นน้ำไหลลงมาตรงเหล่านี้นะครับ ซึ่งมีราคาตั้งแต่หลักหลายพันจนถึงหลักหลายหมื่นนะครับ ก็เป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศเวียดนามนะครับ ตอนแรกโอ๊ตก็คิดว่าผลิตจากที่ประเทศไทยนี้นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ นำเข้ามาจากประเทศเวียดนามนะครับ <laughs> ตกกระจายนะครับ นี่นะครับก็เป็นกระถางนะครับ ที่ สำหรับหลัก ความเชื่อแบบมีโง่เฮงแบบนี้นะครับ ก็นิยมที่จะนำ น้ำนะครับ จะต้องมีน้ำไหลที่หน้าบ้านแบบนี้นะครับอุ้ยอันนั้นสวยจังเลยนะคะ เป็นสีที่สีฟ้าครามราวกับว่าเป็นน้ำตก
มาแล้วค่ะ ลองกองใต้นะคะ มากันใหม่ๆ ขายกันถูกๆค่ะ4 โล 100ค่ะ4 โล 100นะคะทั้งด้านหน้าด้านในด้านซ้ายและด้านขวา
ร้านนี้จะไม่มีหินนะครับ ก็จะมีแต่ดิน
ค่ะลองกองใต้นะคะ มากันใหม่ๆขายกันถูกๆค่ะ4 โล 100ค่ะ4 โล 100นะคะทั้งด้านหน้าด้านในด้านซ้ายและด้านขวากวักมือเรียกกัน
ร้านนะครับจากเมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ตลาดนี้ ยังไม่ค่อยมีลูกค้าเยอะนะครับ เมื่อย้อนไปเมื่อตลาดนี้เปิดใหม่ ๆนะครับ ก็อาจจะไม่มีร้านต้นไม้หรือว่าร้านขายอุปกรณ์ หรือว่า
กันใหม่ๆขายกันถูก
เป็นแบบนี้ก็ยังไม่มีเยอะนะครับ ร้านกาแฟก็ยังไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีร้านเต็มเลยนะครับ ไม่มีที่ว่างเลย ไม่มีร้านไหนว่างเลยนะครับ ร้านนี้จะขายแต่ดินนะครับ เดี๋ยวก่อนนะร้านไหนนะขายหินก็เล็ก ๆ แล้วก็มีหลาย ๆ ขนาดให้เลือกนะครับ ร้านนี้โอเคยมาซื้อหินใหญ่นะครับ แล้วก็มันจะมีหลาย ๆ ขนาด ไม่มีหินสำหรับ ใส่กระบองเพชรเหรออ๋อนี่เจอแล้วนะครับ ร้านนั้นเคยเป็นร้านส้มตำประจำของโอ๊ตนะครับ อร่อยมากนะครับ แล้วก็จะมีประเภทร้านที่เป็นหวายแบบนี้ด้วยนะครับ
เรียกกันได้นะคะ มาแล้วค่ะลองกองใต้นะคะ มากันใหม่ๆ
ถุงละ25 บาท
ร้อยค่ะ4 โล 100นะคะ
อยากได้สีขาวธรรมดาธรรมดา
เรียกกันได้นะคะ มาแล้วค่ะลองกองใต้นะคะ มากันใหม่ๆขาย
ไอ้นี่ถุง25 บาทอะครับ
ร้อยค่ะ4 โล 100นะคะ
อ๋อ20 บาทไปได้กะ
มือเรียกกันได้นะคะ
มีสีขาวอะครับ สีแบบเนี้ย
ได้นะคะ มากันใหม่ๆขายกันถูกๆค่ะ
สีแบบนี้ถุง25แบบนี้ครับ
ทั้งด้านหน้าด้านใน
อ๋อ นี่บัจใจนี่ อันนี้เป็นโฟมเหรอครับ
เรียกกันได้นะคะ มาแล้วค่ะลองกองใต้นะคะมากันใหม่ๆขายกัน
อะอย่าง อะอย่างอะครับ
โลร้อยค่ะ
โฟม อ๋อ
ด้านหน้าด้านในด้านซ้าย
แต่ก็ใส่ได้กะครับเท่าไหร่ครับเนี่ย ถุงละ25 บาทนะครับ ฮะ50อ๋อ อ๋อ เห็นละ เห็นราคาละ50 บาท อันนี้ก็จะ25จะเป็นทราย มีให้เลือกเยอะจังเลย มีแบบนี้ด้วย ถ้าเอาสีขาวล้วน หรือว่าเอาสีนี้ดีครับ เลือกก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดกระดิ่งแจ้งเตือนและรับชมโฆษณาให้โอ๊ตด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety